กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ในคำถามของ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่สอบถาม ในประเด็นแรกก่อนนะครับในเรื่องของ รายงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง นั้นว่า หายไปไหนนะครับอันนี้เป็นรายงานสี่ปีนี้ได้นำเสนอต่อท่านประธานวุฒิสภาและก็ท่านสมาชิกได้พิจารณาไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ สี่ฉบับนี้คือมีการนำเสนอแล้วก็มีการอภิปรายมีการรับทราบไปแล้วนะครับ ในส่วนของท่านสมาชิกที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ คำถามนะครับเรื่องของการบูรณาการหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับที่เข้าไปดำเนินการนะครับของเจ้าพนักงานปปสหรือสำนักงานปปสที่เข้าดำเนินการนั้นนะครับ จริงๆแล้วนอกจาก หน่วยงานที่ทำหน้าที่ในเรื่องการป้องกันปราบปรามโทษครับในเรื่องการปราบปรามเนี่ยที่มีอยู่สิบแปดหน่วยหรือสิบเจ็ดหน่วยบ้างในแต่ละปีเนี่ยนะครับอันนี้เป็นหน่วยงานที่เรียกว่าใช้อำนาจในการบังคับใช้กฎหมายในการจับกุมตัวผู้กระทำผิดในการเข้าค้นตัวผู้กระทำความผิดเป็นอำนาจตามการปราบปรามนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ดบ้างนะครับสิบแปดหน่วยงานบ้างล่าสุดก็จะประมาณสิบแปดหน่วยงานที่ใช้อำนาจอยู่นะครับในการจัดนะครับหรือการมอบอำนาจลงไปเนี่ยนะครับเจ้าพนักงานปปส ในแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีอำนาจในการดำเนินการเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นหน่วยงานหลักนั้นนะครับเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่หลักในการสืบสวนจับกุมหรือไม่นะครับอย่างเช่น ทางเจ้าพนักงานปปสในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านมีหน้าที่ในการสืบสวนและก็จับกุมผู้กระทำความผิด โดยตรงนะครับอำนาจที่ปรากฏอยู่ในมาตรา สิบสี่ เดิมนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยก็เรื่องอำนาจของการเข้าค้นนะครับ ในเรื่องการ จับกุมผู้กระทำความผิดในเรื่องของการสอบสวนตัวผู้กระทำความผิดนะครับในเรื่องการยึดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ของกลาง หรือทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะดูว่าผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานหลักหรือไม่นะครับ แล้วก็มี เรียกว่ามีตำแหน่งหน้าที่นะครับรับผิดชอบในระดับสูงถ้าเป็นระดับที่เรียกว่าระดับต้นไปจนถึงระดับกลางๆเนี่ยก็จะมีอำนาจหลักๆเช่นอำนาจในการเข้าค้นในเวลากลางวันนะครับกลางคืนก็เข้าไม่ได้นะครับ ในการเข้าค้นเนี่ยโดยหลักก็ให้ขอหมายศาลเป็นหลักซะก่อนยกเว้นนะครับจะมีเรื่องของการโยกย้ายนะครับของตัวของทรัพย์สินตัวของยาเสพติดหรือผู้กระทำความผิดจะหลบหนีเราจึงใช้อำนาจในการที่จะ เข้าค้นหรือจับกุมผู้ทำความผิดได้โดยไม่ต้องมีหมายของศาลนะครับแต่ถ้านอกจากนี้นะครับถ้าเป็นเวลากลางคืนนะครับอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับเราจะให้อำนาจกับผู้ที่มีอำนาจในระดับสูงนะครับก็คือระดับสารวัตรขึ้นไป นะครับพันโทพันเอกนะครับขึ้นไปถึงจะมีอำนาจในการดำเนินการเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจที่ที่ตอบท่านสมาชิกว่าเราไม่ได้ให้กับทุกคนเพราะฉะนั้นการแบ่งอำนาจก็จะดูนะครับว่าท่านมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นหลักอย่างไรนะครับถึงจะมอบไปครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ถูกกำหนดอยู่ในตัวกฎหมายด้วยครับขอบพระคุณครับท่านครับ